อ่าสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
วันนี้มาตามในทางของลูกไส้แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
น้องหมู เป็นยังมื้อนี้เพิ่นคือบ่ได้มาเล่าหยังนะแม่ตุ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นไข้ว่าซั้น
เป็นไข้อยู่เด้อืมก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นตลอดเนาะตามให้มาเนาะ
ค่ะ
ไอ้จำว่าผิดล่าสุดว่าไปทกเบ็ดบ่ทกเบ็ดเฮาตี
เป็นตก ตกเบ็ด
ถ้ากันตีบ่แตกเนาะอืมตีดีก็สิถืออยู่
ค่ะ
เฮาตีบ่แตกเอ้าเสียดายเอาไหมครับ อืมวันนี้ก็ฝันง่ายๆเขาแต่คิดว่าตียากอยู่ฝันง่ายตียากแต่ว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ว่าตีการที่ว่าตีง่ายเนาะ
ค่ะ
ลูกไส้มันถือว่าตีง่ายอยู่
ค่ะ
ผมเลยว่ามันอยากปริศนาเติบอยู่เด้เอาก็ลองเบิ่งว่าสิแม่นความหมอรวยบ่หรือมันสิง่ายๆคือลูกไส้พอลีว่าก็เป็นเลขเพื่อนบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้เพิ่นไก่ยังก็ออกกันนั่นแหละแตะเก่าเนาะ
ค่ะ
ให้ท่านว่ากันเนาะมั้งให้
ไฟมันยังอีกโดนอยู่เนาะ
อืมๆเอาเอาไปเล่าก่อนเนาะ
ใกล้อันใดไปอันนั้นล่ะ คิดว่า
ก็มี เอฟ ซี เขาจะฝากไอ้คะแนนมาให้แม่ติ๋มกับแม่ตุ้ยได้ไป
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
แล้วเนาะนะครับก็
ค่ะ
แม่เพิ่นก็ให้อันแม่ติ๋มห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
ฮะให้แม่ตุ้ยห้าร้อยคะแนนเนาะ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะเอฟ
ครับก็ให้มารวยหาร้อยกันนะครับ
ซี เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ ใจดีเนาะ
อืมขอบคุณหลายๆ
วันจันทร์สิฮอดนี่ให้ได้หลายกว่าเก่าเนาะ
เพิ่นว่าให้แม่ตุ้ยกันห้าร้อยเพิ่นต้องมันนำตามแม่ติ๋มให้ว่าซั่นว่า
ค่ะ <chuckles>
เออต้องทำงานด้วยเจ้า
ค่ะ
เพิ่นบอกเลยว่าให้แม่ตุ้ยห้าร้อยเพิ่นไปทำงานตามเลขแม่ติ๋มดีๆเด้อเพิ่นว่านะครับก็ขอบคุณหลายๆ ที เอฟ ซี มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยใส่ปีใหม่ไปไว้นี่เด้อนะครับ
ค่ะ
ถือรางวัลที่หนึ่งของเขาเนี่ย
ค่ะ
อืมส่วนความฝันน้องหมูก็เล่าสู่แม่ฟังแล้วเนาะ
เล่าแล้วค่ะ
เพิ่นฝันได้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังได้ไหมเต้
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่เรืออยู่แม่ ในแม่น้ำใหญ่ใหญ่นี่ล่ะ ขี่ไปแล้วเลยเห็นปลามันอยู่ในน้ำมันลอยน้ำเล่นอยู่ตัวหนึ่งว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เห็นเป็นตัวเดียวว่าซั้นว่า เห็นมันว่ายน้ำเล่นอยู่ในหนองใหญ่ใหญ่นี่ล่ะเพิ่นว่า
เห็นปลาตัวเดียว
ค่ะ
รู้บ่ว่าเป็นปลาหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง ปลาแบบคือนำบ้านเรานี่ล่ะว่าซั้นว่า
เห็นว่าประมาณนั้น
ค่ะ
ปลาตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ปลาตัวเดียวน้องหมูขี่เรือไปอยู่ในมหาสมุทร
ค่ะ
อยู่ในน้ำหนองใหญ่เนาะ
ค่ะ
อืมไอ้ตามทนายฝันเพิ่นก็ว่าคนมีโชคเด้ฝันแบบนี้เขาว่า
ค่ะ
อืมชายหญิงใดฝันว่าได้นั่งเรือในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ทายว่าจะได้รับทำการสิ่งใดจะได้รับผลสำเร็จเสี่ยงโชคก็จะได้ผล
ค่ะ
สมหวังมุ่งหมายโอ้
ค่ะ เอาเพิ่นไปอันนั้นก่อน
ฝันดีได้เนี่ยฝันขี่เรือในมหาสมุทรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรือใหญ่เนาะ
ค่ะ
ไอ้ตัวเลขเขาบอกว่าสองสามนะครับสองห้าห้าสาม
ค่ะ
สองห้าหกสองสามห้าสามห้าแปดเออมันสามห้าสาม
ค่ะ
สามนี้เป็นแปดอยู่
<chuckles>
<laughs> นะครับ
แต่ว่าตัวเพิ่นตีเพิ่นก็ตีน้อยน้อยเนาะ
น้องหมูมันตีตัวใดล่ะ
มันปลา ปลาก็แปด ตัวเดียวก็แปดหนึ่ง ส่ำนี้ตั่ว ตียากหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมน้องหมูเจ้าของฝันเนี่ย
ค่ะ เจ้าของฝันเพิ่นว่าตีบ่ยาก
มันตีแปดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอาบัตรนี่ที่หมอรวยเด้อ
มันเลยตี
ขออนุญาตแทรกที่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมให้บ่ตีซอยก็คือเป็นค่าใจในบ่รู้เนาะ
ค่ะ
ตีซอยน้ำไหนก็เมียก่อทางหมอรวยในต้นนี้ก็ได้
ค่ะ
งวดเพิ่นฝันว่าตกเบ็ดวะ
ค่ะ
หมอรวยว่าเบ็ดเป็นหกปลาเป็นแปด
ค่ะ
อ่าน้ำเป็นหนึ่ง
ค่ะ
มันออกหนึ่งหกแปดแต่ว่าหมอรวยบ่ได้เขียนลงเนี่ย
ค่ะ
มันออกตามหมอรวยตีได้มัน
ค่ะ
จำได้ปะ
จำได้
นั่นแหละครับอืมก็นี่แหละเป็นยังหมอรวยได้ตีซอยเพราะบางที่มันอาจจะบ่ง่ายไปนั่นนะ
ค่ะ
แต่มักน้ำหมอรวยก็ต้องซื้อบ่มักก็แล้วไปเด้อนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตตีซอยน้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ละคนตีคือกัน น้องหมูเนี่ยมันตีแปดหนึ่งเลยหมอรวยตีให้ อ่าน้องหมูเป็นหกซะเนาะ
ค่ะ
เรือเป็นห้าปลาเป็นแปดเนาะ
ค่ะ ค่ะ หกห้าแปดบ่
หกห้าแปดเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมตีเป็นสั้นเนาะ
ค่ะ
หรือตีหนึ่งก็ได้เป็นน้ำ
ค่ะ
ก็เป็นหกห้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
สี่ตัวเลย
อือฮึ
<laughs> ฮะประมาณนั้นเนาะไปตีเนาะ
ค่ะ
เอามีความคิดเห็นใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ
ค่ะ
อืม หมอรวยก็ ตีซอยซื้อดอกพี่น้องบ่มักนำก็ต้องเอาน้ำ เอาแต่แปดหนึ่งน้ำน้องหมูก็ได้เด้อนะครับ อืม นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับตีซอยกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันก็บ่น่ากินง่ายไปนะเพราะว่า <laughs> น่าสิเสี่ยงน้ำเลี้ยเนี่ยแหละเพราะว่าอืม ตามธรรมดาเนี่ยล้อเรือมันคล้ายๆเลขหาครับลองเขียนเบิ่งนะครับล้อเรือ เอาเขียนล้อเรือมันจะเป็นเลขหาเด้นะครับ
ค่ะ
สังเกตวิธีสังเกตยังไงนะ
ค่ะ
ไอ้จังเต้านี่เป็นเลขสามนะครับ เขาลองเขียนต่อเต้านะครับหล่อไล่นอนมันเป็นเลขสามเลยนะครับ นี่วิธีการตีเนาะนะครับ
ค่ะ
หมอรวยว่าเรือเป็นหานะครับทนายฟันกันหาเป็นตัวเด่นเนาะนะครับ
ค่ะ
มีปลาน้ำก็เลยว่าเป็นหาแปด
ค่ะ
ตัวน้องมวยเป็นหกก็ได้หรือจะเป็นหาก็ได้เป็นหาหาแปดก็ได้
ค่ะ
หกหาแปดก็ได้เนาะแต่ว่าตามส่วนใหญ่ที่ฟันน้องน้ำได้น้องหมูอยากเป็นหาได้ส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดเอาเด้อนะครับอาจจะเป็นหาหาแปดก็ได้เป็นหกหาแปดก็ได้เด้อนะครับหมอรวยตัดให้เป็นหกหาหาแปดหกแปดเด้อนะครับส่วนน้องหมูตีเองเลยเจ้าของความฝันเนี่ยแปดหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็ให้โชคกันมา
ค่ะ
น้ำน้องหมูนะครับเนาะ
ค่ะ
อันตีซอยมักน้ำหมอเลยต้องเอานะครับบ่มักก็แล้วไปเด้อนะครับ
ค่ะ
ตามนี้นะครับ มีตีมีความเห็นแตกต่างวะ
ตีบ่เป็นก็มีแต่ว่ามีแปดซื่อซื่อ มีแต่ว่าปลาเป็นแปด
<laughs> ได้เป็นแปดเด้อ แปดไปแปดหนึ่งก็ได้ปลาตัวเดียวเนาะง่ายเด้ ง่ายเรียงคือแปดหนึ่งอะล่ะ
งวดตกเบ็ดมันเป็นหยัง ห้าหนึ่ง
บ่แล้วมันก็เป็นหก
งวดสิ
หกแปดหนึ่งอะเนาะ
งวดสิบเบ็ดแหม
มันเป็นแปดหกหนึ่งบ่
ติ
หรือจังไรนี่ล่ะ
เออ คล้ายคล้ายว่าคือเป็นหกหนึ่งเนาะ
อืมแปดหกหนึ่งเลยละประมาณนี้ละ
เออ มันออกหกหนึ่ง
เนาะแต่มันเป็นแปดหกหนึ่งพอดีเนาะสามตัวเนาะ
มันเป็นหกเนาะ เบ็ดเป็นหนึ่ง บัดเลขออกแล้วตีง่ายง่ายดอก
อืม
หกหนึ่ง
มันก็เป็นการเรียนรู้ชนิดหนึ่งครับเขาจะไป ว่าเลขออกตีง่ายเด้
บัดออกแล้วตีง่าย
จริงๆแล้วมันเป็นเขาต้องศึกษาจากเลขออกเด้
ตอนบ่ทันออกอะ อืม
แต่ท่านออกเขาก็ตีเขาก็ตีทรงอยู่
ค่ะ
เพราะเลขมันออกแล้วเขาจะเห็นภาพรวมเลยว่าเออ บัดหลังเขาจำได้เลยว่าเขาเห็นขั้นเป็นยาวๆแบบเบ็ดบ้านๆเขาเนี่ยเขาต้องตีเป็นหนึ่ง
ค่ะ มันสิเป็นหนึ่งค่ะ
เขาตีเป็นหกก็ก็บ่ได้
อันใดยาวยาวนี่คือเป็นหนึ่ง
เออไอ้ดวงเบ็ดเป็นหกอยู่
ค่ะ
หมอเลยว่าเบ็ดว่าเป็นหกก็ขึ้นน้องหมูเป็นหกนั่น มันก็แม่นอีหลีเนาะ
ค่ะ
งวดนี้เขามาสังเกตภาพรวมแล้วมันเป็นหนองน้ำใหญ่
ค่ะ
มีเรือมีน้องหมูขี่เรือ
ค่ะ
เราไปเห็นปลาในมหาสมุทรในหนองน้ำใหญ่นั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยตีว่ามันจะมีพระเอกอยู่ประมาณเรือเนี่ยเป็นพระเอก
ค่ะ
ปลาเนี่ยก็ก็ก็เป็นพระรองต่อมากันสินะ
ค่ะ
ก็แล้วก็สิมีน้องหมูน้องหมูก็เป็นน้ำเท่านั้น
ค่ะ
มองภาพรวมของเรื่องนี้เด้
ค่ะ
อืม ก็เลยว่าเอาเอาเรือเป็นพระเอกเอาเป็นหลักสิบซะ
ค่ะ
เรือเรือคือหานะครับ หรือพี่น้องปกติขึ้นมาเลยก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับมาเลยตีหกห้าแปด
ค่ะ
เออแต่ว่าน้องหมูตีแบบง่ายๆเลยแปดหนึ่งเลย
<chuckles> ตีง่ายๆ
ก็บ่มีใครที่มีไปถูกเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับขอให้โชคให้มาน้ำน้องหมู ในงวดนี้เด้อนะครับเอาไปตุยช่วยทีนึงเข้า
ค่ะ
นะครับ เอานะครับน้องหมูเจ้าของเขาฝันตีแปดหนึ่งเด้อนะครับ หมอรวยตีให้หกห้าแปดนะครับตัดให้หกห้าห้าแปดหกแปดนะครับ
ค่ะ
พี่น้องเห็นต่างจากหมอรวยจากน้องหมูก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ
ค่ะ
สำหรับความฝันวันนี้เนาะเอาหมอรวยสรุปให้ทีนึงนะครับเนาะ สรุปว่าน้องหมูนะครับ ฝันว่าได้ขี่เรือไปได้หนองน้ำใหญ่เนาะ
ค่ะ
น้องใหญ่เลยล่ะน่าจะเป็นระดับทะเลหรือมหาสมุทรไปนั่นเนาะ
ค่ะ
ง่ายหันเห็นปลาตัวเดียวบ่รู้ว่าเป็นปลาชนิดใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลอยน้ำทวนน้ำเลย
ค่ะ
ลอยทวนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
เขาว่าลอยทวนเนี่ยอาจจะเป็นเลขบนก็ได้นะ
ค่ะ
อืมเพราะมันขึ้นสูงเนี่ย
ค่ะ
นะครับ อาจจะเป็นเลขบนนะครับ น้องหมูตีเองแปดหนึ่งนะครับหมอเลยตีหกห้าแปดนะครับ ตัดให้หกห้าห้าแปดหกแปดนะครับ ผู้ใดมักน้ำน้องหมูเอาตัวเดียวแล้วครับแปดหนึ่งขอให้โชคให้มันให้รับไปด้วยกันในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราตามอีกทีนึงเนาะไม่ติมเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจมากคะแนนทุกคะแนนก็
ค่ะ ค่ะ
ถึงมือแล้วเด้อนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ